สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้พี่แมนมีธุรกิจที่น่าสนใจมากๆชั่วโมงนี้เลยก็คือ AW9 AW9 มี partner ที่ดีที่สุดก็คือ AK Healthy Pro เป็นโรงงานผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงมากๆเลยนะครับและข้อดีก็คือราคาถูกมากๆเลยเพียงแค่หลักร้อยทุกชิ้นและก็ที่สำคัญสมาชิกใช้แล้วก็เห็นผลชัดเจนมากๆเลยเห็นผลชัดเจนมากๆแล้วก็มีการซื้อซ้ำ 80-90% ทำให้สมาชิกเกิดรายได้นั่นเองการเริ่มต้นง่ายๆที่นี่นะครับเพียงแค่ซื้อสินค้า1ชิ้นทุกท่านก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้แล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเรียนรู้ลงมือทำนะครับก็จะมีรายได้แบบพี่แมนแบบนี้นะครับเข้ามาทุกวันแบบนี้เลยนะครับเข้ามาอย่างต่อเนื่องอาจจะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะครับเข้ามาตลอดเลยซึ่งรายได้ตรงนี้ที่เราจะได้ในแต่ละวันเนี่ยนะครับเราสามารถรับถึง 20,000 ถึง 40,000 ต่อวัน 20,000 ถึง 40,000 ต่อวันโดยที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่มอีกแล้วที่เหลือคือกำไรตลอดชีพนั่นเองนะครับวันนี้ใครที่ต้องการสร้างรายได้ชั่วโมงนี้นะครับใครที่ต้องการสร้างรายได้ชั่วโมงนี้นะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมทักหาพี่แมนได้เลยนะครับยินดีที่จะแบ่งปันให้กับทุกท่านพี่แมนก็จะมาบอกวิธีการสร้างรายได้ยังไงนะครับให้เกิดขึ้นทุกวันแบบนี้ทักมาได้เลยนะครับ